อ่าตอนนี้แม่แกะกำลังออกลูกน้อยอีกตัวหนึ่ง กำลังเบ่งอยู่ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว อืมกินได้อีกระหว่างคลอดก็กินกินไปก่อน กินเสร็จเบ่งต่อ ฮึบ จะเบ่งเป็นช่วงช่วง เบ่งแล้วก็พักเบ่งแล้วพักออกมาแล้ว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  เห็นไหมเห็นไหม ขาโผล่มาแล้ว ปึ๊บหืม ปึ๊บ เป็นอะไรที่อืมดูแล้วเจ็บๆเหมือนกันนะเนี่ย ฮึบ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยฮึบ ฮึบ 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 ออกมาแล้วออกมาแล้วหุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว อย่าเดินอย่าเดินเดี๋ยวหัวฟาดโอ้ขาว เฮ้ยเดี๋ยวหัวฟาดเดี๋ยวหัวฟาดเดี๋ยวหัวฟาด ฮึบ ฮึบ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ออกแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเบ่งอยู่สิบห้านาที อ่าโอเค ขยับตัวละขยับตัวละ โอเคอาเลียไป เลียน้ำค่ำเลียน้ำค่ำไป ทำความสะอาดระบบหายใจอ่าโอเคหายใจได้ แข็งแรงดี อ่าโอเค อันนี้เป็นตัวที่สามของที่ฟาร์มแล้ว เป็นหรือว่าถ้านับรวมทั้งหมดก็เป็นตัวที่สิบเก้านะครับ เป็น ลูกแกะที่คลอดในเดือนนี้นี่สามตัวแล้วตัวที่สามแล้ว อ่ายังไม่ได้ตั้งชื่อเลย เดี๋ยวต้องตั้งชื่อ เดี๋ยวให้ทีม ทีมตั้งตั้งชื่อดำเนินการ มีรกออกมาเปล่าไม่รู้รกออกมาปะ
ยังครับ
ยัง โอ้สีขาวสีขาวโอเคหัวขาวละ ยังไม่เห็น marking ว่ามีสีอื่นปนออกมาไหม แม่แม่กำลังทำความสะอาดอยู่ โอเค ก็ดูดูปลอดภัยดีทั้งแม่ทั้งลูก ตอนนี้ยังไม่รู้เพศว่าตัวผู้หรือตัวเมียเดี๋ยว ให้แม่เขาทำความสะอาดกันอีกสักพักเดี๋ยวจะเข้าไปดูว่า เป็นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ อวัยวะต่างๆสมบูรณ์ดีไหม ทั้งแม่ทั้งลูกแกะอ้าวลุกจะลุกละเออ แข็งแรงดีแข็งแรงดี